ครับวันนี้จะมา แนะนำแนวทางของนิเคอิสู่เช้าบวกบ่ายนะครับ ประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ ก่อนที่เราจะมาดูตัวเลขกันนะครับ ว่าวันนี้แนวทางนั้นจะเป็นอย่างไร ก็ขอ บอกกันสักนิดนึงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ เป็นเชิงสถิตินะครับ ส่วนตัวเลขที่ได้นั้นก็ได้มาจากสูตรคำนวณนะครับ ไม่ได้มาจากความฝัน ไม่ได้มา จากคำบอกเล่าหรือว่าไม่ได้มาจาก การดูดวงดูอะไรทั้งสิ้นนะครับ ได้มาจากสูตรคำนวณเท่านั้น เพื่อเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เรามาดู เลขเด่นประจำวันนี้กันนะครับสำหรับนิเคอิสู่เช้าบวกบ่ายนะครับ ว่าจะได้เลขอะไรนะครับ เลขเด่นได้แก่เลขห้า และแปดครับ แนวทางเจาะสองตัวครับ เจาะสองตัว ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก ไปที่เน้นกันนะครับ เน้นนะฮะ ห้าศูนย์ แปดเจ็ดครับ เจาะ สามตัวครับ เจาะสามตัว แปดห้าศูนย์ สองแปดเจ็ด สี่ห้าสาม ห้า แปดหกครับ สำหรับสมาชิกที่ต้องการอยากจะเข้าร่วมห้อง วี ไอ พี นะครับ ซึ่งเราเปิดรับจำนวนจำกัดนะครับ ก็ไลน์ไปสอบถามกันได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ เรามีการ เข้าห้อง วี ไอ พี นะฮะ ไอ ดี ไลน์ ฮะ ตามนี้เลยนะครับ แล้วเราจะมาทวนกันสักนิดหนึ่งนะครับ นิเคอิสูตรเช้าบวกบ่าย เด่น ห้าแปด นะครับ เจาะสองตัว ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก เน้นๆไปที่ ห้าศูนย์ กับ แปดเจ็ด นะฮะ ส่วนสามตัวนะครับ เน้นไปที่ แปดห้าศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ตามนี้เลย วันนี้ขอให้โชคดีกับผู้นิเคอิ นิเคอิทั้งเช้าและบ่ายครับ สวัสดีครับ